ครับเกมนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เหนื่อยก็ ผู้เล่นนะครับประสบการณ์เรายอมรับว่าเรายังสู้ไม่ได้น้องใหม่ครับ น้องใหม่ก็ต้องโดนรับน้องประมาณนี้ ในทีมเรามันส่วนใหญ่เป็นเด็กนะครับแล้วก็อาศัยผู้เล่นต่างชาติ แต่ มันทีมเขาแบบ perfect จริงสมบูรณ์จริงแล้วเขา ทีมอันดับหนึ่งด้วยนะครับก็หัวตารางเราสู้ลำบากนะครับก็ต้องพยายามกันต่อไปใน จำนวนพวกเด็กๆที่เล่นมันส่วนใหญ่เป็นเด็กทั้งนั้นนะครับ
ครับนักเตะส่วนใหญ่มาจากไหนครับอาจารย์
เป็นเด็กที่ในวิไลส่วนใหญ่ครับเป็นเด็ก เรียนในวิไลนอร์เทิร์นตากเนี่ยแหละครับ ก็รวมๆกันเข้ามาแล้วก็ จับขึ้นมาจาก เมเจอร์มั่งเป็นเด็กบางคนไม่เคยเพิ่งจะผ่านลีกครั้งแรกนะครับของชีวิตเขานะครับอย่างเบอร์8เบอร์44ครับครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยที่ลงวันนี้
ครับเป้าหมายของนอร์เทิร์นตากตอนนี้ มีไว้ยังไงบ้างครับฤดูกาลนี้
ผม บอกไว้ว่าไม่เกินอันดับ7นะครับเพราะว่าก็ไม่อยากให้บ๊วยหรือว่า ต่ำไปกว่านี้นะครับก็ บอลไม่มีตกชั้นแต่ที่เราก็เป้าหมายคือว่าประมาณอยู่ที่ 7ถึงที่5ของตารางครับ
ครับ ฝากถึงนะครับ ทางทีมที่ตามเชียร์นอร์เทิร์นตากครับแล้วก็แฟนบอลในจังหวัดตากครับ
ก็ฝากแฟนบอลในจังหวัดตากที่มาให้กำลังใจ กับทีมนอร์เทิร์นตากในวันนี้ด้วยแล้วก็ฝากที่เหลือทั้งที่ยังไม่ได้มาก็ให้เข้าไปชมกันในสนามครับเพราะว่าเราจะมีเปิดสนามเจอกับพิษณุโลกใน แมตช์หน้านะครับวันพุธนี้นะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นอร์เทิร์นตากด้วยครับน้องใหม่สำหรับลีกนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ